เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ร่วมงานฌาปนกิจศพสมาชิกที่เสียชีวิต คือคุณพ่ออ่อนสืบสุนทร อายุ 75 ปี ตำบลหัวเรือ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายไพฑูรย์อนุสัตย์นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพ เป็นประธานในพิธีทอดผ้ามหาบังสุกุล ณ เมรุวัดบ้านนาฝาย ตำบลหัวเรือ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม คุณพ่ออ่อนสืบสุนทรสมัครเข้าเป็นสมาชิกเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2563 ผ่านการคุ้มครองเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 คุณพ่ออ่อนสืบสุนทรได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวพร้อมคณะกรรมการ จึงมอบเงินสงเคราะห์ศพเป็นเงินสดจำนวน 500,000 บาท ให้กับทายาทของผู้เสียชีวิตเป็นศพที่ 240 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียว มอบเงินสงเคราะห์ศพเป็นเงินสดเป็นศพที่ 118
วันนี้สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวจึงได้มาร่วมงานฌาปนกิจนะครับโดยการมอบเงินสงเคราะห์ศพนะครับเป็นจำนวน 500,000 บาท ซึ่งศพนี้เป็นศพที่ 240 แล้วนะครับการมอบเงินในครั้งนี้เป็นการมอบเงินครั้งเดียว แต่ทางสมาคมนั้นและกลุ่มออมทรัพย์นั้นได้มอบเงินเป็นครั้งเดียว เพื่อที่จะให้ทายาทของคุณพ่ออ่อนนั้น ได้นำไปใช้จ่ายในการจัดงานฌาปนกิจ แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อ และประการที่สองเป็นการยืนยันว่าทางสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์นั้น เป็นสมาคมเป็นกลุ่มออมทรัพย์ที่มีความมั่นคงแล้วก็ดูแลช่วยเหลือสมาชิกตามเงื่อนไขที่ทางสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์วางไว้ ซึ่งวันนี้ทางสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์ต้องขอขอบคุณทางเจ้าภาพและขอขอบคุณพี่น้องนะครับบ้านเราที่ได้ให้เกียรติให้ความสำคัญให้พวกเราได้มาร่วมประชาสัมพันธ์และได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวจึงขอเชิญชวนท่านสมัครเข้าเป็นสมาชิก เพื่อเป็นรากฐานความมั่นคงให้แก่ทายาทและครอบครัว อีกทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกในการประกอบอาชีพ โทรศัพท์ 0807203487 หรือเข้าสมัครได้ที่เลขที่ 251 หมู่ที่ 12 บ้านแดง ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม